ใช้ตัวนับหาผลหาร สิบหก หารด้วยสอง นับตัวนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก มีทั้งหมด สิบหก หารด้วยสองก็คือ แบ่งกลุ่มละสอง หนึ่ง สอง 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 มีทั้งหมด สิบหก แบ่งกลุ่มละสองได้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะ นับจำนวนกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้ทั้งหมด แปด กลุ่ม เราก็จะได้ว่า สิบหก หาร สอง เท่ากับ แปด